สวัสดีครับ นี่คือ Insight News สวยสร้างเรื่อง ลิซ่า BLACKPINK จับแบรนด์ไทยใส่เฉิดฉายที่ซานฟรานซิสโก ความสวยสร้างเรื่องอีกแล้วสำหรับลิซ่า BLACKPINK เพราะคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ครั้งล่าสุดที่ถูกจัดขึ้นที่ซานฟรานซิสโก ลิซ่าได้ขึ้นโชว์เพลงโซโล่ Money และที่ฮือฮาคือลิซ่าเลือกสวมใส่ชุดแบรนด์สัญชาติไทยอย่างคณาพจน์ ออกแบบและตัดเย็บโดยดีไซเนอร์ฝีมือดีอย่างคุณคณาพจน์อุ่นสอน โดยคุณคณาพจน์เผยว่า ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแถบสีขาวบนธงชาติสหรัฐอเมริกา และเครื่องแต่งกาย แนวสปอร์ตแบบชาวอเมริกัน รวมทั้งยังแต่งด้วยขนนกกระจอกเทศ ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายการค้าของแบรนด์ ขอขอบคุณค่าย YG Entertainment ที่เปิดโอกาสให้แบรนด์ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโมเมนต์แสนสำคัญในครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ